สวัสดีครับ JEK DIY ทำเองได้ที่บ้านกลับมาพบกันแล้วนะฮะ วันนี้นะครับผมมีสาระดีๆนะครับที่จะมาแนะนำท่านผู้ชมนะฮะ พอดีนะครับมีเพื่อนๆนะครับ ที่ท่านผู้ชมนะฮะที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ ว่าอยากจะ ต่อใช้หม้อแปลง 24 โวลต์นะครับว่าจะนำไปใช้ยังไงนะฮะอยากจะทำเป็นไฟ 12 โวลต์นะครับ ผมก็เลยเอาคำถามนะครับมาทำเป็นคลิปวิดีโอนะฮะ ครับก็เลยเป็นคลิปวิดีโอวิธีการต่อหม้อแปลง 24 โวลต์ AC นะครับเป็นไฟ 12 โวลต์ DC นะครับว่าเราจะใช้อุปกรณ์แล้วก็วิธีการต่อยังไงนะฮะมาดูอุปกรณ์กันเลยนะครับ เริ่มต้นที่อุปกรณ์ตัวแรกกันเลยนะครับ bridge ไดโอดนะครับ ตัวนี้เป็น bridge ไดโอดเบอร์ GBJ 2510นะครับ แปลงไฟกระแสสลับ AC เป็นไฟกระแสตรง DC นะครับสเปคนะครับทนแรงดัน 1,000 โวลต์นะครับทนกระแสที่ 25 แอมป์นะครับ ขาต่อใช้งานนะครับตามรูปเลยนะฮะมี 4 ขานะครับ AC แล้วก็บวกลบนะครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นโมดูล Regulate นะครับปรับไฟลงนะครับเป็นไฟกระแสตรงนะครับ บอร์ด XL 4015นะครับ Step Down 5 แอมป์ Adjust Power Supply นะครับแรงดัน Input ตั้งแต่ 4 โวลต์ถึง 36 โวลต์ DC นะครับไฟออก 1.25 ถึง 32 โวลต์ DC นะครับทนกระแสสูงสุดที่ 5 แอมป์นะครับการต่อใช้งานก็ตามรูปเลยนะฮะ มาดูวงจรการต่อใช้งานกันนะครับสำหรับวงจรการต่อใช้งานนะครับก็จะขึ้นตามรูปที่หน้าจอเลยนะฮะ จะเป็นวงจรที่สามารถที่จะปรับแรงดันเอาวุธหรือขาออกได้นะฮะ มาดูหลักการทำงานนะครับของวงจรนะฮะ เริ่มต้นตั้งแต่ไฟ 220 โวลต์นะครับจากไฟบ้านเรานะครับเข้ามาที่หม้อแปลงนะครับ 220 โวลต์ to 24 โวลต์นะครับมาเข้าที่บิดไดโอดนะครับที่ขากลาง2ขานะครับคือ AC นะฮะ แล้วก็ออกบวกและลบนะครับสายสีแดงเป็นบวกสายสีดำเป็นลบนะครับมาเข้า Input นะครับจะเห็นว่าไฟ DC ที่ผ่านบิดไดโอดนะครับจะได้ 33.9 VDC นะครับซึ่งได้มาจากสูตร Vin คูณด้วย 1.414 นะครับ Vin ก็คือ 24 โวลต์ AC ที่ได้จากหม้อแปลงนะครับคูณด้วย 1.414 นะครับก็จะได้เป็น 33.9 โวลต์นะครับ ครับนั่นคือที่มาของไฟ 33.9 นะครับเพื่อนๆบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าไฟตัวนี้มาได้ยังไงนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นไฟ 33.9 โวลต์ DC นะครับเข้า Input ของบอร์ด XL4015 แล้วก็เราก็จะปรับไฟลงนะครับตรงที่อาเกิกมาปรับไฟนะครับให้ได้ไฟ 12 โวลต์ตามที่เราต้องการนะครับ ครับหวังว่าเพื่อนๆท่านผู้ชมที่สอบถามเข้ามานะครับว่าเราจะต้องใช้วงจรอะไรและก็ต่ออุปกรณ์ตัวไหนบ้างนะครับในการที่จะใช้หม้อแปลง24 โวลต์ตัวนี้นะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ต้องขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับช่อง jek diy ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับผม